สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูที่หัวข้อของเรื่องการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์นะคะในการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์ทำทำไมทำเพื่อให้พอลิเมอร์ชนิดนั้นๆเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งในการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์เนี่ยค่ะเขาจะนิยมทำกันอยู่สามแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นการเติมสารเติมแต่งค่ะหนึ่งคือการเติม สารเติมแต่งลงไป นะคะสองค่ะก็คือจะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างของพอลิเมอร์ไปเลย เปลี่ยนโครงสร้างนะคะ และสาม ก็คือเป็นการทำให้พอลิเมอร์นั้นเนี่ยมีสมบัติการนำไฟฟ้าค่ะ ทำให้ พอลิเมอร์ สามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเอง นะคะซึ่งต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าในหลักสูตรเก่าในเรื่องของการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์เนี่ยจะไม่มีนะคะจะเพิ่งมามีอยู่ในหลักสูตรใหม่นะคะเมื่อสองปีนี้เองนะคะในการเติมสารเติมในการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์นั้นนะคะอันนี้อย่างที่บอกไปว่ามีสามหัวข้อเนาะเรามาดูที่หัวข้อแรกนะคะก็คือการเติมสารเติมแต่งค่ะ ในการเติมสารเติมแต่งนะคะสารเติมแต่งเราจะเรียกว่า plasticizer ค่ะ plasticizer หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือสารเสริมสภาพพลาสติกลงไปนะคะ ในเรื่องของ plasticizer เนี่ยค่ะเราจะมีประวัติของมันก็คือมันจะเริ่มมาตั้งแต่ในปีคศหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะคะโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า Hyatt Brother นะคะเขาเป็นคนคิดค้นคนแรกเลยในการเติมสารเสริมพลาสติกลงไปเนี่ยค่ะซึ่งต้องบอกงี้ว่าในกลไกของ plasticizer นะคะมันจะเป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กค่ะทีนี้ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กเนี่ย แล้วพอเราเติมลงไปนะคะมันจะมีสมบัติคือมันจะทำให้แรงแวนเดอร์วาลลดลง ทำให้ แรงแวนเดอร์วาล แวนเดอร์วาล นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าโมโนเมอร์เนี่ยค่ะเวลาที่มันเชื่อมต่อกันกลายเป็นโพลิเมอร์เนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ใช่ปะซึ่งถ้าเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมันจะเป็นแรงแวนเดอร์วาลนะคะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นไฮโดรคาร์บอนใช่ปะนะคะเป็นไฮโดรคาร์บอนบางตัวอาจจะอาจจะมีออกซิเจนหรืออาจจะมีตัวอื่นเนี่ยมีเป็นส่วนประกอบนะคะแต่ว่าแรงส่วนมากเนี่ยเขาก็จะประกอบกันด้วยเป็นแรงแวนเดอร์วาลพอมันเป็นแรงแวนเดอร์วาลเนี่ยมันทำให้แรงแวนเดอร์วาลลดลงค่ะพอแรงแวนเดอร์วาลลดลงส่งผลทำให้อะไรทำให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวของพอลิเมอร์นั้นน้อยลง พอจุดเดือดจุดหลอมเหลวมันน้อยลงปุ๊บมันจะขึ้นรูปได้ง่ายขึ้นค่ะขึ้นรูปเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นชิ้นงานได้ง่ายขึ้น นะคะแต่ข้อเสียของ plasticizer ก็คือเมื่อมันไม่ได้เชื่อมต่อกับสายพอลิเมอร์ใช่ปะนะคะมันก็เลยทำให้ plasticizer เนี่ยค่ะมันหลุดออกจากเนื้อพลาสติกหรือเนื้อชิ้นงานได้ง่ายเหมือนกัน นะคะโดย plasticizer นะคะที่จะพบมากที่สุดจะอยู่ในพลาสติกที่เป็น พี วี ซี ค่ะ พี วี ซี จะเจอ plasticizer เป็นสารเติมแต่งอยู่มากที่สุดถึงประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอา พี วี ซี ไปใช้เนี่ย มันก็อาจจะต้องอให้เหมาะกับงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งพวก plasticizer เนี่ยค่ะ มันสามารถหลุดออกมาจากเนื้อพลาสติกได้ด้วยความร้อนนะคะ หรือแสงอัลตราไวโอเลตอย่างเงี้ยค่ะ แสง ยู วี อย่างเงี้ย หรือความร้อนเนี่ยค่ะ ถ้าโดนความร้อนมากๆ โดน ยู วี มากๆ ไอตัว plasticizer ก็สามารถหลุดออกมาได้เช่นกันนะคะ ตัว plasticizer เนี่ยค่ะ เราจะแบ่งกลุ่มออกเป็นหลายประเภทมากๆเลย แต่ว่ากลุ่มที่นิยมใช้เติมลงไปในพลาสติกเนี่ย จะมีอยู่ สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มนี้เขาจะเขียนชื่อผิดนะ เขาต้องเรียกว่ากลุ่ม phthalate phthalate นะคะ กลุ่มที่สองค่ะ adipate แล้วก็กลุ่มที่สาม citrate นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะพูดตัวอย่างคร่าวๆเนาะ ทุกคนไม่ต้องจำก็ได้นะคะ จำแค่ว่าการเติม plasticizer เนี่ยเติมลงไปเพื่ออะไร อะไรประมาณนี้เฉยๆ แต่พวกประเภทข้างล่างตรงนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ครูไปหาความรู้มาให้เพิ่มเติมนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่ม phthalate นะคะ กลุ่ม phthalate พวกเนี้ยค่ะ ที่นิยมใช้มากที่สุดเขาจะมีตัวย่อนะ ตัวที่นิยมใช้มากที่สุดก็จะเป็นพวก ดี เอ็ม พี ค่ะ หรือไม่ก็ ดี อี พี ลองไป search เพิ่มเติมนะว่าชื่อเต็มมันชื่ออะไรนะคะ พวกนี้ค่ะ อย่าง ดี เอ็ม พี อ่ะมันชื่อว่า dimethyl phthalate ดี อี พี อันนี้บอกเลยนะ ไม่ต้องไป search แล้ว ดี เอ็ม พี นะคะ dimethyl phthalate ส่วน ดี อี พี ก็คือ diethyl phthalate นะคะ สองตัวนี้จะเป็นตัวที่นิยมที่สุดในกลุ่มที่เป็น phthalate ที่เป็น plasticizer อันนี้นะคะ ค่ะ ข้อเสียของมันนะคะ จะเจอในไหนเอาเป็นเอาเป็นข้อดีก่อน ข้อดีของมันนะคะ ก็คือจะเจอในพวกพลาสติกที่เป็นของเล่นนะคะ ของเล่นเด็ก ของเล่นเด็กนะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นของเล่นเด็กที่มีเขียนคำว่า non toxic ด้วยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นพวกเนี้ยค่ะ ก็จะเจอเขาผสม phthalate ลงไปนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะ เมื่อจับแล้วหรือเมื่อไอของเล่นเนี้ยไปโดนความร้อนโดนอุณหภูมิสูงนะคะ ข้อเสียของสารกลุ่มนี้ก็คือทำให้เป็นภูมิแพ้ค่ะ ข้อเสียก็คือทำให้เป็นภูมิแพ้ในเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นในการใช้พวกของเล่นเด็กอะไรเงี้ยจะต้องระวังเนาะ ก็จะต้องมีเครื่องหมายนิดนึงว่ามัน non toxic อะไรประมาณนี้นะคะ กลุ่มถัดไปค่ะ กลุ่มถัดไปก็คือกลุ่ม adipate นะคะ กลุ่มนี้ตัวที่สำคัญสำคัญก็จะเป็นที่มีชื่อว่า ดี โอ เอ ค่ะ อันนี้จะเน้นแค่สองกลุ่มนี้นะ กลุ่มซิเตตข้อมูลมันน้อยนะคะ ข้อมูลมันน้อยนะนะคะ กลุ่มอ่า adipate นะคะ ตัวที่นิยมที่จะเติมลงไปในพลาสติกก็คือจะเป็น ดี โอ เอ นะคะ ชื่อเต็มมันชื่อยากนิดนึงนะทุกคนนะคะ มันชื่อว่า di two ethyl hexyl adipate นะคะ ถ้าจะเขียนชื่อเต็มอ่ะได้ค่ะได้ เดี๋ยวเขียนชื่อเต็มนะ ก็จะเขียนเป็น di two ethyl hexyl adipate นะคะ P A T E นะคะ อันนี้คือตัวย่อคือ ดี โอ เอ นะคะ โอเค ซึ่งสารกลุ่มนี้นะคะ ดี โอ เอ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มเดียวที่ผ่านการรับรองของอเมริกานะคะ ที่สามารถเติม plasticizer อันเนี้ยลงไปในภาชนะที่บรรจุอาหารได้นะคะ ก็คือจะค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือจะเป็นกลุ่มซิเตรตนะคะ อันนี้ก็จะข้อมูลน้อยนะคะ แต่ว่าก็จะมีความปลอดภัยเช่นกันค่ะ โอเค นี้คือจะเป็นการเติมสารเติมแต่งนะคะ ลงไปในพอลิเมอร์นะคะ เติมเพื่อที่จะทำให้มันสามารถขึ้นรูปได้ง่ายนะคะ มีความยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ถัดไปค่ะ ในอันที่สอง อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของพอลิเมอร์นะคะ ปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์โดยการที่เปลี่ยนโครงสร้างของพอลิเมอร์ไปเลยนะคะ ก็จะประกอบอยู่ด้วยทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สาม อันที่ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ อันที่หนึ่งก็คือเซลลูโลสแอซิเตต อันนี้อาจจะเคยได้ยินบ้างนะคะ เซลลูโลสแอซิเตตนะคะ จะผลิตมาจากเซลลูโลสค่ะ อย่างเซลลูโลสเนี่ย บางทีเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยค่ะ อาจจะยังไม่เหมาะสมที่จะนำมาเป็นพอลิเมอร์ในชิ้นต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของมัน เปลี่ยนให้กลายเป็นเซลลูโลสอะซิเตต เพื่อที่จะสามารถเอาเซลลูโลสอะซิเตตเนี่ยค่ะ ไปใช้ประโยชน์หรือไปใช้งานได้มากขึ้น หรือว่ามีความแข็งแรงทนทานได้มากขึ้น เพราะเซลลูโลสอะซิเตตที่จะนิยมนำไปใช้ ก็คือจะนำไปใช้เป็นเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ได้ แต่ถ้าเป็นเซลลูโลสที่มาจากธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ได้มีความแข็งแรงหรือไม่ได้มีประสิทธิภาพดีพอที่จะนำไปทำเป็นเส้นใย ถูกไหมก็ถูกไหมก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของมันนะคะ ซึ่งอันนี้เขียนเพิ่มลงไปนะ เซลลูโลสอะซิเตตนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือนิยมนำไปผสมกับเส้นใยอื่นๆค่ะ นิยมผสมกับเส้นใยอื่นๆ เส้นใยอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่นิยมเอาไปผสมก็คือผสมกับไนลอนนะคะ ผสมกับโพลีเอสเตอร์นะคะ ก็จะกลายเป็นเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ โพลีเอสเทอร์นะคะ เส้นใยกึ่งสังเคราะห์ต่างๆ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราดูปฏิกิริยากันนิดหนึ่งนะคะ จดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูปฏิกิริยานิดนึงค่ะ อย่างตอนแรกเซลลูโลสใช่ปะ ก็จะมีโครงสร้างเป็นแบบทางซ้ายมือเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีการเติมกรดแอซิติกเข้มข้นลงไปค่ะ พอเราเติมกรดแอซิติกเข้มข้นลงไป สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมเลยก็คือดูตรงหมู่ โอ เอช นะคะ ที่ทำไฮไลท์ตรงนี้ หมู่ โอ เอช หมู่ โอ เอช ตรงนี้นะคะ ข้างล่างค่ะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หมู่ โอ เอช ตรงเนี้ยค่ะ สี่ตำแหน่งเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปนะคะ โดยที่พอมันเติมแอซิติกลงไป กรดแอซิติกลงไปนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนะคะ ตรงนี้ค่ะ หมู่แอซิติกนะคะ ก็ โอ เอช หลุดออกนะคะ แล้วก็ โอ เอช หมู่ โอ เอช ตรงนี้นะคะ สี่ตัวก็หลุดออกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ ซี เอช สาม ซี โอ เนี่ยค่ะ ซี เอช สาม ซี โอ ตรงเนี้ยค่ะ ก็จะเข้าไปเชื่อมต่อที่ตรงเนี้ยที่มันขาดไป เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น ซี เอช สาม ซี โอ แล้วก็มาต่อกับ O ตรงนี้ ถูกปะจะกลายเป็นเซลลูโลสแอซิเตตอะไฮไลท์ไว้นะคะ กลายเป็นเซลลูโลสแอซิเตตตรงนี้คือส่วนที่มาเติมเข้าไป ตรงนี้คือส่วนที่มาเติมเข้าไป ซี เอช สาม ซี โอ ตรงนี้นะคะ ซี เอช สาม ซี โอ ส่วนที่มาเติมเข้าไป ดังนั้นบอกได้ไหมลูกว่าเซลลูโลสแอซิเตตเป็นสารประกอบที่มีหมู่ฟังก์ชันอะไรคะ สารประกอบที่มีหมู่ฟังก์ชันเป็นเอสเทอร์นะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นหมู่ฟังก์ชันที่เป็นเอสเทอร์ใช่ปะเพราะเป็น C double bond O C double bond O C double bond O ถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงส่วนที่เข้าไปเชื่อมของกรดแอซิติกอะค่ะ หมู่ฟังก์ชันจากเดิมที่เป็นแอลกอฮอล์ที่เป็นไฮดรอกซิลก็จะเปลี่ยนกลายไปเป็นหมู่ฟังก์ชันของเอสเทอร์เป็นแอลคอกซีคาร์บอนิลนะคะ กลายเป็นเอสเทอร์ทันทีนะคะ ดังนั้นค่ะ นอกจากที่จะได้เซลลูโลสแอซิเตตแล้วได้อะไรออกมาอีก อ่ะดูจากส่วนที่มันหลุดออกไป โอ เอช หลุดออกใช่ปะแล้วก็มารวมกับของแอซิติกอะไรหลุดออก โอ เอช ใช่ปะอ่ะเมื่อกี้พูดผิด ไฮโดรเจนหลุดออกใช่ไหมคะ แล้วก็มารวมกับ โอ เอช ของแอซิติก เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็น ซี เอ็น เอช ทู โอ นะคะ ต้อง ซี เอ็น เอช ทู โอ ด้วยนะคะ อันนี้อาจจะต้องมีการดูสมการนิดนึงนะ ก็เติมลงไป สี่ โมเลกุลนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นน้ำทั้งหมด สี่ เอ็น โมเลกุล N ก็คือเป็น N ตัวย่อของอันนี้นะ เป็น เป็นจำนวนโมเลกุลของเซลลูโลสแอซิเตตด้วยนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างของพอลิเมอร์อันที่หนึ่งนะคะ รู้ไว้คร่าวๆพอนะลูก รู้ไว้คร่าวๆพอนะคะ เพราะว่าถามว่าข้อสอบเคยออกไหม ข้อสอบไม่เคยออกนะ แต่ว่าต้องอย่าลืมอ่านไปสอบพวกข้อสอบเข้ามหาลัยด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นหลักสูตรใหม่นะคะ ครูก็เลยไม่สามารถเดาได้ว่าข้อสอบมันจะออกไหมนะคะ อ่ะ ถัดไปค่ะ ตัวที่สองก็คือไคโตซานค่ะ ไคโตซาน ไคโตซานนะคะ จะมาจากพอลิเมอร์ที่มีชื่อว่าไคตินนะคะ ไคตินคุ้นใช่ไหม ไคตินนะคะ จะเปลี่ยนเป็นไคโตซานนะคะ โดยปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสค่ะ เพราะว่ามาทำปฏิกิริยากับน้ำ อ่ะ อันแรกเลย อ่ะ อันนี้เขียนผิดไหม ไฮโดรไลซิส โอเค โดยอันแรกเลยไคตินนะคะ ที่มาของไคตินมาจากไหนลูก มาจาก พวกสัตว์ที่มีเปลือกแข็งถูกไหมเช่นเปลือกกุ้ง กระดองปูอะไรแบบนี้ถูกไหมอันนี้เป็นสารที่อยู่ในพวกสัตว์ที่มีเปลือกแข็งใช่ไหมคะเปลือกกุ้งกระดองปูอย่างนี้ใช่ป่ะพอมาเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนะคะจะกลายเป็นไฮเอ่อจะกลายเป็นไคโตซาน นะคะโดยส่วนที่เกิดปฏิกิริยาเกิดตรงไหนอ่ะลองดูดี ลองดูในโครงสร้างอันแรกนะคะลองดูของไคตินค่ะแล้วลองเปรียบเทียบกับไคโตซานตรงไหนที่เปลี่ยนไปบ้าง แล้วลองดูว่าเขาทำปฏิกิริยากันยังไง นะคะ อ่ะเห็นไหมเห็นภาพไหมนะคะส่วนที่เปลี่ยนไปคือตรงนี้ถูกไหม นะคะเปลี่ยนกลายเป็น เอ็น เอช สอง อย่างเดียวใช่ปะอะไรหลุดออก ซี โอ แล้วก็เอ่อ ซี เอช สาม ซี โอ ถูกไหมคะตรงนี้คือส่วนที่หลุดออกมีตรงไหนอีกคะมีตรงข้างบนใช่ปะ ซี เอช สาม ซี โอ หลุดออกเหมือนกันใช่ปะกลายเป็น เอ็น เอช สอง เพราะฉะนั้นเดาหน่อยค่ะเดาหน่อยอีกอันหนึ่งที่เราได้เราบวกอะไรลูก บวกด้วยอะไรมีน้ำไงผสมน้ำเข้าไป ซี เอช สาม ซี โอ เติมน้ำเข้าไปสอง สองอันกลายเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะคะก็เลยกลายเป็น สอง เอ็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะคะนี่คือผลพลอยได้ที่ได้มาจากปฏิกิริยานี้นะคะเกิดจากปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนะคะ ซึ่งไคโตซานนะคะเอ่อมันมีประโยชน์มากกว่าไคตินปกติไคตินเราเจอในพวกเปลือกกุ้ง กระดองปูอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พอเปลี่ยนกลายเป็นไคโตซานปุ๊บมันจะสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้มากขึ้น กว่านี้เยอะเลยนะคะซึ่งดูลักษณะสมบัติของไคโตซานก่อนนะคะไคโตซานจะมีคุณสมบัติเป็นพวกสมบัติอ่อนตัวได้ทำเป็นเจลหรือทำเป็นเส้นใยได้ นะคะเขาจะมีลักษณะคือเป็นเจลหรือเป็นเส้นใยประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องประโยชน์ประโยชน์ก็จะ ใช้เรื่องของการเคลือบ ประโยชน์นะคะในเรื่องของการเคลือบค่ะ เคลือบ ในวงการการแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ การแพทย์นะคะส่วนในเรื่องของการแพทย์อะเขาจะไปทำเป็นนี่ อ่าไม่ใช่แคปซูลยา อ่ามันจะเป็นส่วนที่บรรจุยาค่ะ อ่าปกติเราจะเคยเห็นยาเป็นเม็ดเป็นแคปซูลแล้วก็ส่วนที่มันจะบรรจุน้ำมันอะเคยเห็นน้ำมันตับปลาจะเป็นเม็ดใช่ไหมคะแล้วจะเป็นเยื่อๆหุ้มน้ำมันตับปลาค่ะอ่ะลักษณะแบบนั้นแหละอันนั้นน่ะคือไคโตซาน นะคะที่ที่เคลือบเม็ดยาที่เป็นพวกน้ำมันตับปลาอะไรเงี้ยนะคะก็จะเคลือบด้วยไคโตซาน นะคะแล้วก็ เป็นประโยชน์ในเรื่องของเรื่องของเครื่องสำอาง เครื่องสำอางต่างๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาจะมีการเอาไคโตซานเนี่ยค่ะมาผสมในพวกอ่าอะไรนะ บล็อกไขมัน เออพวกไอ้พวกอาหารเสริมที่เราบอกว่ากินเข้าไปแล้วมันจะบล็อกไขมันกินแล้วแบบว่าจะจะแบบเออเวลาถ่ายออกมามีแต่ไขมันทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นนะคะบางทีก็ต้องดูด้วยนะเพราะว่าบางทีอ่ะข้อเสียมันมีเยอะกว่านะอันนี้อันนี้ขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะเพราะว่าไปหาข้อมูลมาเนาะไอ้พวกยาที่เป็นยาบล็อกไขมันทั้งหลายอะไรเงี้ยนะคะคือไม่มีจริงนะลูกทุกคนมันไม่มีจริงนะนะคะไคโตซานเนี่ยค่ะมัน อ่าถ้าพูดง่ายๆคือมันทำหน้าที่คือมันมันไม่ดูดซึมไขมันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ดูดซึมไขมันอะไรเลย ไม่ว่าจะไขมันดีหรือไขมันไม่ดีนะคะ ไม่มีการดูดซึมไขมันเลย เพราะฉะนั้นอันนี้จะส่งผลเสียต่อร่างกายด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีวิตามินบางตัวที่ละลายในไขมันถูกปะแปลว่าถ้าเรากินไอ้พวกยาบล็อกไขมันพวกนี้ใช่ปะแปลว่าร่างกายเราจะไม่ได้วิตามินที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเลย ถูกไหมมันจะมีวิตามินบางตัววิตามินอะไรนะคะ ที่ละลายในไขมัน A D E K ถูกปะแสดงว่าไอ้วิตามินพวกนี้จะไม่ถูกละลาย และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะคะ เพราะว่าเจอไคโตซานเข้าไปแบบนี้ถูกไหมดังนั้นค่ะ ถ้ากินในปริมาณที่มากเนี่ยอาจจะเป็นโทษกับร่างกายได้นะคะอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะนะคะ นี่คือเป็นอ่าเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของพอลิเมอร์นะคะ จากไคตินเปลี่ยนเป็นไคโตซานนะคะ มาดูอันถัดไปค่ะ ถัดไปจะไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะคะ อันที่สามค่ะ ก็คือโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ค่ะโพลีไวนิลแอลกอฮอล์มาจากอะไร มาจากโพลีไวนิลแอซิเตตนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นโพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะคะ จากตรงนี้นะคะ ดูที่โครงสร้างของพอลิเมอร์ลูกตรงไหนที่เปลี่ยนไปบ้าง อันนี้เกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสเช่นกันนะคะ ไฮโดรไลซิสเหมือนกันนะ เขียนไว้ก็ได้ค่ะ ไฮโดรไลซิส คือทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะ ตรงไหนที่เปลี่ยนไปคะ ตรงข้างบนถูกไหม ข้างบนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ซี เอช สาม ซี โอ หายไป ใช่ป่ะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมคะ กลายเป็นตรงข้างหลังบวกด้วยเลยคะ บวกด้วย ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ตรงนี้เป็น N โมเลกุลนะคะ ก็คือได้ออกมาแค่ตัวเดียวนะคะ คือ หนึ่ง N โมเลกุล ก็คือ N โมเลกุลนั่นเองนะคะ มาดูที่ โพลีไวนิลแอซิเตต นะคะ ตัวย่อเขาคือ พี วี เอ นะคะ หรือว่า พี วี เอ ซี ค่ะ พี วี เอ ซี C เป็นตัว C ตัวเล็กนะคะ พี วี เอ ซี ค่ะ ลักษณะของ โพลีไวนิลแอซิเตต นะคะ การใช้งานเขาอาจจะต้องมีการแบบถูกขับ เอ่อ กำจำกัดนิดนึง มีการใช้งานที่จำกัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาคือจะมีลักษณะอ่อนนิ่มค่ะ ลักษณะอ่อนนิ่มนะคะ จนถึงข้นหนืด จนถึงข้นหนืดนะคะ โดยที่ประโยชน์ที่ได้จากโพลีไวนิลแอซิเตตก็คือจะเป็นพวกกาวลาเท็กซ์ ลักษณะของมันนะคะ จุดเด่นของ พี วี เอ ซี หรือว่าโพลีไวนิลแอซิเตตก็คือจะมีลักษณะที่เมื่อมันเปียกอะ เมื่อมันเปียกมันจะเป็นข้น มันจะเป็นของเหลวข้นหนืดนะคะ แต่เพื่อ แต่เมื่อมันแห้งแล้วมันจะกลายไปเป็นของเหลวใสนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของกาวลาเท็กซ์นั่นเองนะคะ การเอาไปใช้ประโยชน์ก็คือจะเป็นพวกใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของพอลิเมอร์แล้วกลายมาเป็นโพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะคะ ตัวย่อคือ พี วี เอ โพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะคะ จริงๆมีตัวย่อมากกว่านี้ด้วยนะ พี วี โอ เอช เพราะว่ามาจากหมู่ฟังก์ชันของมันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณสมบัติของโพลีไวนิลแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ เปลี่ยนไปก็คือมันสามารถละลายน้ำได้ดีขึ้น ละลายน้ำได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือนิยมเอาไปผสมในน้ำยารีดผ้า นิยมนะคะ ผสมในน้ำยารีดผ้า มันก็จะเป็น เอ่อ อันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ น้ำยารีดผ้า มันก็จะเป็นพวกแบบทำให้จีบมันแข็งแรง เอ่อ จีบมันแข็งขึ้น หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเอาไปเคลือบกระดาษนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพวกกาวน้ำใส กาวน้ำใส เพราะกาวมันจะมีสองแบบใช่ไหม เป็นกาวลาเท็กซ์ เป็นกาวขุ่นๆใช่ปะ แล้วก็กาวน้ำแบบใสนะคะ จริงๆมันก็ผลิตมาจากตัวเดียวกันนี่แหละนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติโครงสร้างมันก็ต่างกันนะคะ ผสมในน้ำยารีดผ้าหรือน้ำยาอัดกลีบอะค่ะ หรือว่าเป็นพวก อ่ากระโปรงพีชใช่ป่ะ มันจะต้องเอาไปผ่านกระบวนการอัด อัดกลีบอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะต้องการน้ำยาที่มันสามารถอัดกลีบผ้าได้ดีเนี่ยค่ะ ก็จะมีส่วนผสมของโพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือในส่วนของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของพอลิเมอร์นะคะ แล้วก็อันที่สามค่ะ ไปดูอันที่สามค่ะ คือการทำให้พอลิเมอร์นั้นเนี่ยค่ะ มีความมีสมบัติคือการนำไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในการนำไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โครงสร้างแบบไหนที่จะสามารถนำไฟฟ้าได้ดีนะคะ โครงสร้างแบบที่มันจะมี resonance เกิดขึ้นนะคะ โครงสร้างที่สามารถจะนำไฟฟ้าได้ดีก็คือโครงสร้างที่สามารถเกิด resonance ได้ ในการเกิด resonance นะคะ คือยังไง คือการที่อิเล็กตรอนนะคะ มันเกิดการเคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่อิเล็กตรอนมันเกิดการเคลื่อนที่กันนะคะ มันจะต้องเกิดขึ้นระหว่างพันธะคู่ พันธะคู่ พันธะคู่ไปเรื่อยๆนะคะ แสดงว่าพอลิเมอร์ที่มีพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวแบบนี้ แบบที่เห็นตัวอย่างนะคะ แบบที่เห็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ เมื่อพันธะคู่สลับที่ คืออิเล็กตรอนอ่ะมันเกิดการเคลื่อนที่ มันทำให้พันธะคู่อ่ะเกิดการสลับที่นะคะ พอพันธะคู่เกิดการสลับที่ โครงสร้างมันจะเป็น resonance พอโครงสร้างเป็น resonance ปุ๊บ พอลิเมอร์ชนิดนี้เนี่ยมันจะทำให้นำไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราไม่ต้องไฮไลท์ทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่สำคัญไฮไลท์ตามครูนะคะ สาเหตุของการนำไฟฟ้าของพอลิเมอร์ก็คืออิเล็กตรอนมันเกิดการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ตรงไหน เคลื่อนที่ตรงตำแหน่งพันธะคู่ ทำให้พันธะคู่อ่ะมันเกิดการเคลื่อนที่ได้ เลื่อนตำแหน่งได้ ลักษณะโครงสร้างที่พันธะคู่เกิดการเลื่อนตำแหน่งได้เราเรียกว่า resonance พอเกิด resonance ปุ๊บยังไง นำไฟฟ้าได้ดี เห็นป่ะจากตอนแรกที่ทุกคนเห็นว่าเอ้ยพันธะคู่จะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ พอสุดท้ายแล้วอิเล็กตรอนเกิดการเคลื่อนที่พันธะคู่ก็สลับสลับสลับฝั่งไปนะคะ และตรงนี้ก็คือกลไกการเกิดปฏิกิริยา นะคะ ตรงนี้ไม่อธิบายนะ ข้ามไปเลยนะ ให้ให้เห็นลักษณะเฉยๆว่ายังไงที่พอลิเมอร์จะนำไฟฟ้าได้นะคะะไปดูที่โครงสร้างอื่นนะคะ ในหนังสือตรงนี้จะยกตัวอย่างมาแค่แบบเล็กๆน้อยๆนะลูก จะไม่ได้แบบอธิบายเยอะแยะมากมายนะอ่ะอันอื่นนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ เห็นไหมว่า โครงสร้างของมัน มันจะมีมีพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยว พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ยค่ะ ที่พอลิเมอร์จะสามารถนำไฟฟ้าได้ดีนะคะ อย่างนี้ตรงส่วนที่พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวก็คือตรงนี้เห็นไหม มันสลับกันไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมตรงนี้ก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่ พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวก็จะสามารถทำให้พอลิเมอร์ชนิดนี้เนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้ นะคะ อันแรกก็คือโพลีพาราฟีนิลีนนะคะ อันที่สองก็คือโพลีแอนิลีน อันที่สามคือ โพลีโพโพลีพิโลนะคะพิโล แล้วก็อันที่สี่ก็คือโพลีไทโอฟีนนะคะ ทุกๆอันน่ะถ้าเราลองขีดดูตามอันแรกลูกลองลองขีดดูได้นะคะ ตามอันแรกเลยเราจะเห็นว่าพันธะคู่อยู่สลับพันธะเดี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรามองทางด้านนี้นะอ่ะจึ๊บจึ๊บเห็นไหม พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันนี้อันนี้ เอา ไม่ทันเอาเอาใหม่ลูกเอาใหม่อ่ะโอเค นี่นะคะอันนี้จะไปข้างบนข้างล่างก็ได้นะอ่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะพันธะคู่สลับอยู่กับพันธะเดี่ยวไปเรื่อย นะคะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวไปเรื่อยเห็นไหมนะคะอันนี้ก็เหมือนกันตำแหน่งเดียวกัน นะคะลักษณะตรงนี้ค่ะพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวไปเรื่อยแบบนี้ค่ะโครงสร้างมันสามารถเกิดเรโซแนนซ์ได้เพราะฉะนั้นมันจะสามารถนำไฟฟ้าได้ นะคะซึ่งทั้งหมดตรงนี้นะคะประโยชน์ของการที่เราปรับปรุงพอลิเมอร์ให้นำไฟฟ้าได้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะนำไปใช้งานในพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเช่นฟิล์มป้องกันไฟฟ้าสถิตแบตเตอรี่แผงวงจรจอภาพ แอล อี ดี หรืออะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นส่วนประกอบหนึ่ง นะคะไปดูที่อันถัดไปค่ะอันนี้ในหนังสือก็จะพูดถึงนิดนึงนะคะนอกจากตัว oxidize และตัว reduce แล้วสมบัติการนำไฟฟ้าของพอลิเมอร์บางชนิดนะคะก็จะขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิกรดเบสสภาวะ แสงแล้วก็สารเติมแต่งต่างๆอันนี้ในหนังสือเขาจะพูดอยู่ตัวหนึ่งค่ะก็คือ poly N-vinyl carbazole นะคะซึ่ง poly N-vinyl carbazole เนี่ยมันจะเป็นตัวที่อยู่ในเครื่องถ่ายเอกสารนะคะมีสมบัติการนำไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันจะมีในหนังสือจะมีหลักการการทำงานของเครื่องถ่ายเอกสารนะคะว่าเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยทำงานยังไงนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับ polyvinyl poly N-vinyl carbazole ด้วยนะคะ ก็จะทำให้เครื่องถ่ายเอกสารนั้นมีความนำไฟฟ้าได้มากขึ้น นะคะก็เขาจะสามารถนำไฟฟ้าได้ดีขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะก็เลยลองไปดูในหนังสืออีกทีหนึ่งนะคะว่าเขาจะมีหลักการทำงานของเครื่องถ่ายเอกสารเอาให้อ่านย่อๆอยู่ประมาณหนึ่งนะคะอันนี้ก็จากตรงนี้ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นเรื่องของอการปรับปรุงสมบัติของพอลิเมอร์นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากพอลิเมอร์นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนื่องตรงนี้มันใกล้จะจบแล้วนะลูกเพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆเข้มข้นมากขึ้นแล้วนะอันถัดไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าจากที่เราเรียนพอลิเมอร์มาทั้งหมดเนี่ยค่ะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบอะไรได้บ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ